สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับโปเตโต้คุงเหมือนเดิมและ กับเกม plantsvszombies EP ที่ 3 กับซีรีส์เห็ดน้อยประจนไป ยังอยู่กับไนท์อยู่เลยนะ เดี๋ยว EP หน้าน่าจะไปเป็น สระว่ายน้ำแล้ว <coughs> ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะ พอดีว่าไม่สบาย เพิ่งหายก็เลยวันนี้ก็เลยมาอัดไว้ โอเค ถ้างั้น เอาเป็นเจ้าเห็ดตัวใหม่ไป เห็ดตัวนี้ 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 โอเค ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะ เชอร์รี่บอม เอาตอไม้กินได้ไป นี่ ไอ้นี่ ขายไม่ได้ วอลนัท ชึบ โห คูลดาวน์ยาว โห อะไรวะ อะไรวะ ต้องรีบหน่อย ชึบ งั้นผมวางไว้เลย ชึบ ก็มา โอเค แล้วก็มาฝั่งนี้ ชึบ <coughs> ก็สไตล์การเล่นก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าอยากจะเล่นให้ ซื้อไอ้เจ้าไอ้เห็ดเมาให้ได้ก่อน เพราะว่า <coughs> ยังไม่เคยเล่นไง ชึบชึบ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราได้เห็ดเมาแล้วนะเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เห็ดเมามาแล้วนี่ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ ลืมละ ไม่ได้เล่นนาน เราดูไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้ซอมบี้เราเอ๋อก็ได้ โอเค ได้เห็ดตัวใหญ่มาแล้ว ดูสิ อยากเห็นเหมือนกัน โอ้ อุ้ย ดีว่ะ เออ ดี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  แต่มันแพงไปหน่อย แต่ถือว่ากำลังโอเคเลย ว่า นี่ ถ้าให้โอเคจริงๆต้องเป็นในตัวนี้ ตัวใหญ่ของเราสู้ได้ มันเป็นเห็ดเมาจริงๆด้วย มันจะทำให้เราสับสน หรือสนสับปะ ไหนดูดิ เฮ้ย ดูดิ มันกัดกันเองด้วย มันเป็นโคตรกากเลย อะไรวะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงเวฟเลยละกันนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงเวฟแล้ว เฮ้ย เอา หายกดไม่ได้อีก เออ กดได้ มา เวฟเริ่มละ โอ้ย ซอมบี้ตัวนี้คนไม่ชอบเลย ไอ้ซอมบี้ที่มันจะเป็นแบบนักรบ ซอมบี้อะ ซอมบี้เหี้ยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า แก้ทางเว้ย <coughs> ถึงแม้หายไปตัวนึงก็ไม่เป็นไร บ้านผมมีฝนตกโคตรหนักอะบอกแค่เนี้ย เห็ดสับสนก็มีประโยชน์อยู่นะ สนสับสนสับสับสน <coughs> นี่ไง เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอตัวนั้นเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ได้เห็ดตัวนี้มาแล้ว โอเคได้เห็ดตัวนี้มาแล้ว เห็ดตัวยาวๆ อะไรเป็นเห็ดน้ำแข็ง ตัวนี้ไม่ต้องแตะ โอเคทุกคนผมก็ วางน้องมาแล้ว ก็เดี๋ยว ขอวางตัวฟาร์มเงินก่อน เดี๋ยวจะเพิ่งวาง ถึงแม้น้องจะราคาเท่ากับเห็ด <coughs> อันเนี้ยเห็ดที่ทำเงินให้กับเราแต่ว่า มันก็แบบ ยังไงวะ <coughs> เอ๊ะลองดิ นี่ไง โอ้ยยิงโคตรไกลอ่ะ ดูดิยิงโคตรไกล เฮ้ยคอมโบคู่กับเห็ดตัวเล็กแม่งโคตรเอาว่ะ เห็ดแรงนะ ใครว่าไม่แรง เดี๋ยวเราตัดไป ตอนที่ถึงเวฟที่ เวฟแรกเลยแล้วกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวฟแรกแล้ว ขอเปลี่ยน ตัวสักหน่อย โอเคตอนนี้กองทัพเราก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้ว ตาเด็กสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะรอให้ซอมบี้โหดๆมาก่อนแล้วค่อยใช้เห็ดสับสนงงไง เพราะว่าผมไม่ชอบ ให้มันใช้สิ้นเปลือง โอเค เดี๋ยวเรา ก็จบเวฟแรกไปแล้วนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงเวฟที่2เลยเพราะว่า <coughs> โอ้โห ทำไมเชี่ยนี่เลย โอ้วางผิดอันแต่ไม่เป็นไร หาแล้ววางผิดอัน ส่วนแล้วทำไงดี เดี๋ยวเราตั้งเจ้าวอลนัทไปก่อน แล้วเห็ดสับสนมันนั้นด้วยอ่ะ <coughs> ลืมเอานั้นมาอะไรวะเชอร์รี่บอม สวยเลย ชุบนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเทพอ่ะ ได้มาละ เห็นน้ำแข็งมั้ง จริงๆด้วย10แล้วนะ เอย ผมก็ตัดเหมือนเดิมแหละ มันไม่ได้ยากเลย โอเคด่านตรงนี้ก็ง่ายครับ อย่างนี้เลย กัน ชื่อเรา เดี๋ยวให้ไอ้ตอไม้มันกินไอ้พวกนี้ก่อน เยอะจัด ไม่ไหว ทันไหมเนี่ย เฮ้ยระเบิดปรมาณู อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ เป็นประโยชน์ ถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้ ถ่วงไว้ถ่วงไว้ ระเบิดเลย บึ้มไหนก็มี2ตัวแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเวฟ2เลยละกัน ไม่ต้องตัดหรอก เพราะว่าอันนี้มันสั้นๆนะเนาะให้คนดูได้ดูคลิปยาวๆบ้างไม่ต้องตัดแม่งอะไรเงี้ย ขี้เกียจด้วยขี้เกียจตัด นี่ระเบิดปรมาณู2ลูกครับโหมาดิ นี่ไม่ใช่ละเดี๋ยวไว้ยามจำเป็นก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ยามจำเป็น โอ้ยอย่าส่งเห็ดกระโปงให้กูได้ไหม ช่วง นี่ไง โคตรแรง อย่ามาล้อเล่นกับเห็ดพี่ เห็ดพี่มันแรงครับน้อง เนี่ยกลับบ้านมึงไปกลับบ้านเก่ามึงกลับบ้านเก่ามึงไป ใครอนุญาตให้มึงมากลับบ้านไป ได้ปะเนี่ย ก็ชิวๆแล้ว ถ้าแบบมีเห็ดแล้วเนี่ย ดูนะ บูม เนี่ยหายหมดอะโคตรโกง โกงจัด เชี่ยนี่ กวางดักไว้เลย นี่ไง อีกโรคจิต มาแย่เหรอ ไปตรงไหน โอ้โดนแดก โดนแดก เพื่อนโดนแดก โอ้ยมันเต็มแล้ว <coughs> จิ๋วจิ๋วตัวจิ๋วจิ๋วเลยน่ะ กินกินกินกูบอกให้กิน กินก็กินดิวะ ไอตัวนี้เดินเดินเดินไม่ถึงตรงนี้สักที โดนก่อน เอ้ยเวฟมาแล้ว เจอสูตรลับทางราชการ และจะหนาว ดูนะดูนะ ชึบบายบายในพวกหำเหม็นนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเถอะไอ้เหี้ย บอกแค่นี้ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเถอะ มาตัวมาตัว บอกเกยกลัวบอกเกยกลัว ไหวอยู่มั้ง วางดักเลย <coughs> ทำไมมันโหดจังวะ โคตรน่ากลัว แช่แข็ง ไม่ให้เดินเว้ยไม่ให้เดิน ปุ้มเรียบร้อย หมดเวฟ ก็ หวานเจี๊ยบอะไรเนี่ยขาฟู มันเยอะจัดอะ วางหมด บุ้มเรียบร้อย ได้หมดได้หมด ที่นี่มันยังมาอีก มันโหดอะไรแต่ว่าเฮ้ย โอ้เยอะชิบหายเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ บอมมีเยอะแยะไม่ต้องกลัว เอ้ยมึงมาแยะ เออ นี่ไง เจอจานกูเพื่อ จะกูหน่อยไหม ไม่ต้องเต้นแล้วมึงอะ เชี่ยทำไมผมไม่มานี่ ก็กดระเบิดรัวๆเลยดิ เนี่ย เอ้ยมี2ชุดว่ะ สูตรลับทางราชการอู้3ชุดแล้วหวานเจี๊ยบแล้ว มาแล้ว โอ้บริชิต เยอะจังวะ เออไม่ไง ฮ่าฮ่าฮ่าไปหมดเลย กากจัง นี่นี่นี่ไง เขาเรียกว่า คนว่างคนเหงาไม่มีอะไรทำเลยใช้ระเบิดเล่น กลัวจัด สูตรลับทางราชการ ใบบัว โอเคทุกคนก็ วันนี้ก็เราก็เล่น อะไรวะ โหมด night เสร็จแล้วเราเดี๋ยวก็ EP หน้าก็จะได้ต่อ map pool หรือว่าสระว่ายน้ำของเรานั่นเอง นี่อันนี้น่าจะเป็นระเบิดพริก จำได้อยู่ ระเบิดพริกไม่มีอะไรมากมาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะทุกคนก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้แล้วก็กดติดตามให้ผมนะผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้โปเตโต้คุงก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย